ไป นมัสการครับอาจารย์ครับผ
นมัสการจ้า
ม
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญผ้ารวยแล้วก็พี่พรผ้ารวยบ่
ค่ะสาธุ
อ่ากับทีมงานสุขุสุคนเนาะ
ครับผม
อ่า
ป๊าดไปนั่งเอาจังไหนมาเอาคักเอาเนี่ยจะเรียกเนี่ย
โอ้กัน
ห้าสามเม็ดเดียวแม่โคโลแม่ผู้งูเหลือมมาจังคักเนี่ยแต่
ยังว่าก็ขอเพิ่นอยู่เพิ่นก็ว่าคันให้งวดเนี่ยคันให้งวดเนี่ยเจ็ดที่ว่า753เนี่ย เพิ่นก็บอกว่างวดต่อไปก็สิให้อีก
งวดต่อไปก็ที่ให้อีกแต่บัดนี้อ่า
ให้อีก
ผมจำได้ว่าเมื่อนั้นอาจารย์ไปที่พุ่มงูเหลือมเนาะหลังจากจัก หลังจากกลับมาจากพุ่มงูเหลือมเพิ่นตามมาแม่นว่าอาจารย์เว้าอยู่ดิแม่นว่าเพิ่นตามมาย้ำอีก
ตามตามมา อันตอนนั้นนี่ ตอนย่างออกนี่จะว่าตามเราไป
ครับ
ปอนหัวลงมาบอกว่ามาหยังวะใช่นี่
ป้อนหัวมาน่ะ
แม่น
อาจารย์แล่นรถบ่บัดนี้
ก็บ่แล่นแล้วก็บอกว่าบอกไม่บอกว่าพากันย่างก่อนเด้อว่าซั่นนี่รู้จักอยู่ว่าเพิ่นสิอันนั้นน่ะ
อันป้อนหัวออกมานี่แม่นหยังป้อนหัวออกมาอาจารย์
จังว่าอยู่
นะว่างูบ่หรืออิหยัง
เป็นคล้ายๆหน้าคนเนาะ
โอ้ย้อนหัวตัวช่วยลงมารถบ่อาจารย์ว้ายคือว่าวิทยานเด้
แม่น ถามว่ามาหยังว่าซั่นนี่
อืม
ก็เลยว่ามันมาเอาเลขกันตัวบัดนี้
โอ
วาง้ซั่นบัดตามหลักเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ตามมาพี่อีกเด้บัด
ครับผม
ตามนำมาพี่เด้บัด
ครับผม FC ถามมาหลายอยู่เพิ่นก็ได้โชคได้ชัยนำอาจารย์หลายอยู่นำผู้งูเหลือมนี่เจ้าเพิ่นก็เลยว่าบอกอาจารย์เด้อกระเบื้องน่ะอย่าฟ้าวปูทอคำนั้นบ่สีเดียวกันนะเพิ่นว่าน่ะ
อืมอย่าฟ้าวปูเนาะ
เดี๋ยว เออเพิ่นบอกว่าสิอนุโมทนาบุญนำอยู่ความหมายที่เฮ็ดงามๆเฮ็ดหลังคางามๆเฮ็ดทั้งข้างงามๆแล้วน่ะเดี๋ยวกระเบื้องไปคะสีกันจังไดมันก็ว่ามันของทิ่มแล้วเว้ยว่าซั่นเขาเจ้าว่า
อืม
ผมก็เลยดอกว่า เออเฮ็ดตามมีตามเกิดว่าซั่นดอก
คันมันจำเป็นเราก็สิได้ปูจั่งซั้นล่ะเนาะ
จ้า
ครับผม
อืมเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
เพิ่นบริจาคมาแล้วเด้
มาแล้วแม่นบ่
บ่แม่นหมายถึงว่า
ค่าเสีย
อ่า ที่เพิ่นท่านให้อาจารย์มาแน่แล้วแหม
โอ้ มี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 หลายอันอยู่
หลายเจ้าส่งมาบ่สีเดียวกันจักคนบ่ลายเดียวกันจักคน
จ้าคนละสีหั้นแหล้ว
ครับผม ปูแผ่นน้อยแผ่นใหญ่สลับกันไป ถือว่าเป็นอ่าการออกแบบใหม่วันต่อไปอาจารย์ วิวัฒนาการใหม่
โอ้ที่ยังสิเหลียวเข้าไปคือยังสิลายตาแท้เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ยังสิว่าจั่งใดเนาะลายตาเด้
สิบ่ปานไล่ไทยบ่อาจารย์
จำเป็นตัวแต่ว่ามี FC เพิ่นโทรมาอยู่
จ้า
แม่ก็ถือกนำอยู่ดอกก็ถือกบ่หลายดอกถือก4-5 50,000แต่แม่ก็สิร่วมอนุโมทนาบุญนำอยู่อย่าบอกอย่าฟ้าวบอกอาจารย์ปู่ทั่วทีปเด้อมันเสียของ
อืม อืมจ้ะ
อ่า
ผู้ละหาพันอยู่
อ่าค่อยค่อยเฮ็ดไปขอให้มันได้รายเดียวกันเพิ่นว่าจั่งซั้น
จ้ะ
แม่ก็สิซอยอยู่ซอยได้นิดๆหน่อยๆก็สิมีผู้อื่นมาสมทบอยู่ดอกติว่าซั่น
มันเขาของ
จ้ะ
เออคือว่าฟ้าก็กำลังสิบอกสร้างมาเฮ็ดบ่ครับอาจารย์ครับ
ก็ไปซื้อมาแล้ว
ครับ
ฝ้าก็ซื้อมาแล้ว ซื้อเบิดประมาณ30,000นี่ล่ะบัดนี้คันสิไปขอเซ็นกระเบื้องเพิ่นเพิ่นบ่ให้เซ็นบัดนี้
อืม
ที่แรก ที่แรกไปซื้อฟ้า แต่ว่าสิขอเส้นกระเบื้อง
ซื้อบ่ แม่นแต่ว่าเพิ่นบ่ให้
โอ้ยเขาเจ้าก็บ่ให้แล้วเนาะพระบ่มีกะเงินเดือนไปการันตีเนาะอืม
เขาเจ้าบ่ให้นะ ถามเขาเจ้าอยู่ขอเซ็นไว้จักก่อนได้บ่ว่าซั่นนี่
คันพระเส้นได้ผมก็สิเซ็นอยู่ในอยู่เรือนก็บ่ทันได้ปูเด้อาจารย์ เออ เอาไอ้เพิ่นชื่อว่าเพิ่นให้ออกชื่อบ่โอ้เพิ่นบ่ให้ออกชื่อ อ่า เนี่ยพวกอาหารการกินพวกไอ้ข้าวพวกข้าวสารอาหารแห้งมามงมาม่าอีหยังนี่เพิ่นเอามาทาน
จ้า
อาจารย์
อืมสาธุ
อ่าเพิ่นอัดมาเต็มหลังรถเลยบัดนี้ อ่า เพิ่นโอนมาทั้งเบิดน่ะเป็นเงิน8,000บาทบ่
จ้า อา
เพิ่นให้ซื้อนี่ 5,000อ่า
อืม
เพิ่นให้ค่าน้ำมัน500ว่าซั่น
จ้า
อ่า2,000ให้ถวายอาจารย์ว่าซั่นใส่ซองมีซองบ่อืม
อันใส่ใส่จั่งซี้ได้บ่
เออใส่ฟัน
ใช้ได้ครับผม
ใส่ได้เนาะ
หาเลยอ่าใส่ฟันหาได้อ่ะ
ครับผมเพิ่นบ่ให้ออกชื่อ
เพิ่นบ่ให้ออกชื่อ
แล้วก็มีผู้อนุโมทนาเทียนเข้าพรรษามานำอยู่ผมเขียนชื่อเขียนหยังไว้เรียบร้อยเบิดแล้วล่ะ
จ้ะๆ
ทุกผู้ทุกคนแล้วล่ะชื่อเขียนชื่อไว้แล้วก็มีแต่ถ้าถวายอาจารย์
จ้ะ
เนาะอันนี้ผมถวายเลยบ่ครับผม
ถถวายเลยครับ
ครับผม
สาสาธุเด้อ
สาธุสาธ
ครับผม
ุ
พี่น้องค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าจ้างเว้าความฝันสู่ฟังในเพียงอาจารย์
จ้างหวา
ถือว่าเป็นค่าจ้างเนาะเว้า
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่
เพิ่นคือว่าผู้งูเหลือมเพิ่นมาอยู่ดิ
ก็มาอยู่เพิ่นมาอยู่
บ่เพิ่นมาวางไดเนี่ยอาจารย์
เพิ่นมาบอกว่า ให้ฟ้าวมาเอาเด้อว่าซั้น
ให้ฟ้าวมาเอา
แม่น
เอาเลขเนี่ย
แม่น
บู๊ยเพิ่นคือใจฮ้อนโพดแต่นี่ฟ้าวไปเด้ออาจารย์แรงนี่เด้อ
มื้อนี้ก็วันพระก็ดี
วันพระพร้อมนะจ๊ะ
อืมมื้อนี้เป็นท่วมวันพาพอดีอาจารย์ก็สิไปมื้อแรงนี่ติแต่ฝนตกสะดีสิไปนั่งอยู่หม้องจั่งใดซั่น
ไปมื้อแลง เอาคันจ้องไปนำแหล้ว
อ่า
โอ้คันห่มเนาะ
คันห่มไปนำ
คันห้อง
อืม
คันจ้องเนี่ยมาแต่ฟังเล่าวบ่จ้ะ
จ้องนี่ก็จังว่าผมก็ฟังก็งงๆอยู่
จ้อง แล้วคัน
หมาย
เออ
จ้อง
ถึงร่มนะครับ จ้องนี่หมายถึงร่มร่มนะครับ ผมบ่แม่นเหลียวเบิ่งเด้หมายถึงว่ามองไม่กระพริบตานี่เขาเอิ้นว่าจ้องนั่นต่อไปแต่แต่ว่าภาคอีสานนั่นก็คือโฮมนั่นเองนะครับ
ลม
คันห่มเนาะเอาคันห่มไปนำอยู่
อืม คันร่มอันนะ
นั่นล่ะก็สิไปมื้อแลงเพิ่นบอกว่า
เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าเฝ้าเฝ้ามาเอาเด้อติ
ฟ้าวมาเอาเด้อว่าซั้น
เตรียมไว้ให้แล้วบ่เพิ่นว่า
เตรียมไว้ให้แล้วว่าจั่งซี้
ป๊าด
ก็เลยบอกว่าอย่าตั๋วกันเด้ว่าซั้นเนี่ย
ครับ
บ่ตั๋วดอกว่าซั้นว่า
ผู้หมองเก่านี่บ่หมอง753ที่เพิ่นให้มานี่บ่
แม่นหม้องเก่านี่ล่ะ
งูเหลือมนี่บ่อาจารย์
งูเหลือมนี่ล่ะ
อืมแต่บัดนี้คืออาจารย์ว่าจังไดก็ว่าในส่วนของอ่าอาหารการกินที่พระที่เข้าพรรษาจังมื้อมื้อนี้ก็
ก็มีบ้าง
ฝนตกเนาะจังมื้อนี้ฝนตกเนี่ย
ฝนตกก็
เนาะก็บ่ได้ออกบิณฑบาต
จ้ะ
แล้วอาหารการกินเฮาพ่อไปอาจารย์ถามซื่อๆดู FC เพิ่นบอกโทรมาถามล่ะไป ถามแทน FC นั่นล่ะไป
มันก็มีแต่มาม่าเนาะ
อืม
มีแต่มาม่าก็ดีตัวผิวเฮาก็สิกลายเป็นดำเหลืองซั่นตัวบัดนี้อืม
แต่ว่ามาม่า
มาม่านี่คันได้ไข่ก็สิก็สิไข่เนาะอาจารย์อะ
มาม่า มันมัน
ไข่
ปกติสีผิวเนี่ยว่าเขาเจ้าบอกว่าผิวพม่าในตาแขกมันดีเด้ ผิวขาวเหลือง ผิวออกก็ยังผิวพม่าออกเหลืองๆนี่แหล้วผม เนี่ยกินมาม่าไปนี่ฮอดสามเดือนนี่เหลียงเลยท่านที่เลยตัวที่ออกพรรษาเหลียงเลย
เออเอามาม่าก็ดีเนาะเพิ่นก็ทานมาก็ถือว่าดี
ครับ ครับ
ดีหมดซุผู้ซุคนล่ะทานได้มาก็ดี
ครับผม
เราก็เก็บไว้เนาะ
ครับผม
มื้อใดฝนตกเราก็ต้มหั้นนะผู้ละถ้วยผู้ละถ้วยผู้ละถ้วยแล้ว
อ่ะ ค่ะ
ครับผม
เมื่อใดบิณฑบาตบ่ได้เนาะฝนตกช่วงนี้พายุก็
จ้า ช่วงนี้
รู้สึกว่าสิถล่มทลายอยู่เดะ
จ้า
ครับผมผ้าผ้าอยู่กำลังเข่าอ่ามันกินหยังก็เปลี่ยนส่งอับอับอาจารย์ กินอีหยังหึ
กินผ้าอาจารย์นี่แหล้ว
ว้ยโอ้ยบ่ซักบ่อาจารย์เดี๋ยวนี้
อั่นซักอยู่แต่ว่ามัน มันบ่แห้งมันฝนมันตก มันเหม็น
โอ้
อั่นซักมือเราน่ะดีนั่นแหล้วแต่ว่าบ่มีเครื่องซักผ้าเว้าอยู่เนี่ย
โอ้เจ้าผมว่าผมงวกหาอยู่แม่นหยังเนาะแม่นผู้ใดบ่ใส่รองเท้าใส่รองเท้าบ่ถอดถุงเท้าบ่เนาะว่าซั่นดอก
เครื่องซัก โอ้ขอโทษขออภัยแต่มันเหม็นแหน่จักหน่อยเนาะ
บ่ กินผ้าอาจารย์มันเหม็นปานนั้น <laughs> โอ้ยบอกสังกะรีมาเอาหนีซะก่อนเนาะอาจารย์
เออ
โพดพ่อเว้ยเอาแล้วยามซักจังซี่ฟ้ามืดครึ้มฝนบ่ตกฝนตกๆจังซี่เฮ็ดไดอาจารย์บัดนี้
ก็
ก็ตากจังไดบัดนี้ มันมันก็อาบตัวฝนแดดบ่ออก
ก็อาบอยู่จั่งซี้แหล้วอาบ
มันบ่ได้ปั่นแห้งเนาะอาจารย์เนาะมันบ่มีเครื่องซักผ้าว่าทั่วไปเนาะ
บ่ได้ปั่นเลยจ้า บ่มีมาอยู่นี่สิสิบปีแล้วยังบ่มีเครื่องซักผ้าเลยนะ
ค่ะ มันก็เลยอับแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ป๊า ดฟัด
มันอับ
ฝนตกเด้
ตั้งแต่อาจารย์ตั้งขึ้นมานี่ยังบ่เคยมีเครื่องซักผ้าจักเที่ย
บ่มีเลยจ้ะแต่ว่ามันก็เหม็นแหน่ลางเทื่อไปลงอุโบนำเพิ่นเพิ่นก็ว่าเหม็นอยู่ว่าซั้นนะ
ครับผมโอ้ยเนาะเอาเอาจังซี่ซะอาจารย์ ผมมีอยู่เครื่องซักผ้าเก่าอยู่เรือนน่ะ แต่ว่ามันห่างนี่อาจารย์นำมาซ่อมเอาเอาบ่ครับผม
โอ้ยคันเถียงซั้นก็ซ่อมมาให้ซะ
สมัยซะ
ซ่อมมาให้ซะอย่าให้ซ่อมดอก
เออ
ผมโอ้แต่ว่าบักใหญ่นี่บัก12 13โลพุ่นนี่
อืม
อย่าว่าสิเอามาให้อาจารย์ แต่ว่าอาจารย์ต้องได้ไปซ่อมเอา
อืมจ้ะๆ
ครับผม
อาจารย์ก็สิว่าอย่าให้ซ่อมท้อมันสิเหม็นกว่าเก่า
ลงคลิปนี่ก็ยากอีกแล้วยาก FC FC สิหาเครื่องซักผ้ามาให้อาจารย์เออเอาจั่งซี้ซะเนาะ
อ่ะ
อ่าขออนุญาตบอกบุญพ่อพี่น้องเด้อบัดนี้ ขออนุโมทนาเครื่องซักผ้าเก่าเนี่ยพอปั่นแห้งได้ก็เอาดอกเนาะอาจารย์
แม่นเอาแบบปั่นแห้งก็ดีคือกัน
อ่าเอาแบบปั่นแห้งได้ก็เอาดอกบ่ซักบ่ได้บ่เป็นหยังซักมือเอาก็ได้
อืม จ้ะ จ้ะ
อ่าแต่ว่าให้ปั่นแห้งมันใส่ได้เครื่องซักผ้าเก่าผุๆพังๆพอมีบ่น้อเนาะ
แม่น พ่อได้ไปลงอุโปพ่อได้หอมน้ำหมู่แล้วเนาะอาจารย์เนาะอย่าให้แต่เหม็นๆไปหลาย
อืม อืม คันเฮาปั่นแห้งแล้วมันบ่เหม็นดิเนาะ
โอ้แม่นๆๆๆเบิ่ง
อ่าบาดปั่นแห้งบ่เหม็นดิ
เบิ่งแต่ละรูปเนี่ยโอ้เอาก็บ่ได้
อืม
บ่
ลางเทื่อจะว่าเจ็บหัวมันเหม็นหลาย
อืม
ให้ว่าคันช่วงเข้าพรรษานี่ฝนตกเร่งๆนี่เนาะ
แม่น
ฟ้าครึ้มแดดบ่มีนี่ให้ว่าเขาเขาอุปโปนี่วันมันศูนย์รวมความเหม็นอยู่หั่นมันบ่อาจารย์
จ้ะ เดี๋ยวนี้จะบ่มีผ้าสิใส่แล้วเพราะฝนมันตกตลอดเดะ
ให้ว่าซักหลายชุดก็บ่แห้งเนาะอาจารย์เนาะ
บ่แห้งเดะ
อาจารย์เพียงค่อยบ่บอกผมนะแต่ตะกี้เนาะเอาจังไดก็อนุญาตบอกบุญเด้อครับพ่อพี่น้องว่างป่ายผู้มีจิตศรัทธาทุกผู้ทุกคน อาจารย์เพิ่นบ่ต้องการอ่าของใหม่ดอกอ่าอาจารย์ถ้ามันเปลี่ยนไปได้ก็ดีอยู่แต่ว่าความหมายเนี่ยขออนุโมทนาบุญนำก็อยากได้เครื่องซักผ้าที่พ่อแม่พี่น้องบ่ได้ใช้แล้วเอาไว้เฮือนไว้ซ่านซื่อๆอ่าที่มันยังปั่นแห้งได้อยู่นะครับ เน้นย้ำนะครับ ที่มันยังปั่นแห้งได้อยู่เด้ออ่ากะเอามาถวายทางวัดป่าเพิ่นแหน่เนาะ
จ้ะ
อ่าได้จักเครื่องก็เอา
ตั้งไว้เรือนมันก็รกเรือนซื่อๆเนาะผู้เพิ่นมีหลายอันเนาะอาจารย์เนาะผู้เพิ่นบ่ใช้บ่สอยแล้วนะ
เนาะ ครับผม แม่น
จ้ะเอาเอา
ค่ะ
ครับผม
เครื่องเดียวก็พอเด้อ
ค่ะ
มันเปลี่ยนไฟ
มันเปลืองไฟเอาเครื่องเดียวก็พอบ่อยากได้เครื่องเดียวพอแล้วล่ะ
ครับผม บ่ล่ะก็ความหมายก็เอามามันก็พระ มันบ่พอกันปั่นเด้อาจารย์พระ18รูปรูปเดะอยู่นี่
จ้ะ
ครับผมบ่พอกันปั่นเดะ
โอ้ก็
คันได้หลายเครื่องก็ดี
มันก็สิยากค่าไฟหั้นแหล้ว
ค่าไฟบ่
อืม
จ้ะ
จั่งว่าเด้ออาจารย์ ปั่นมันบ่โดนเดะบ่ได้ใช้เวลาโดนเดะอาจารย์ ปั่นปื๊ดๆๆๆนี่บ่บ่เกิน10บ่เกิน5นาทีแล้วเลยปั่นน่ะ
กินไฟอยู่บ่ล่ะเครื่องซักผ้า
มันก็กินอยู่แต่ว่าสิกินน้อยกินหลายแล้วแต่รุ่นใหม่รุ่นเก่าอาจารย์
อืม
ก็บ่หลายดอกเดือนหนึ่งน่ะ ปกติคันเราเคยเสียอยู่พันกว่าบาทก็สิเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยวาง5,000นี่ล่ะอาจารย์
อืม
อาจารย์ว่าซั่นบ่
มันของเก่านะ
เออ ถ้าซั้นก็บ่เอาดอกว่าซั้น
ค่ะ
เออมันสิบ่มีเงินเสียค่าไฟให้เพิ่น
ค่ะ
ครับผม เอาบัดนี้วกกลับขึ้นมาเรื่องฝันอาจารย์จักหน่อยเนาะ คือว่างวดนี้ภูมิเพิ่นมาบอกแล้วบ่ครับอาจารย์
บอกแล้วจ้ะ
เพิ่นบอกว่าจั่งใดอาจารย์
เพิ่นล่ะบอกว่าจั่งซี้เดะอั่นมันมีผู้มาหา
ครับ
อ่าเป็นเด็กน้อยนี่ล่ะ
เป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อยบักจุกอีก
เป็นไอ้จุกนี่บ่
บักจุกอีกแล้วดิบักจุกน่ะ
โอ้ยเสียได้บ่น้อจุกงวดวันหนึ่งก็75เนาะ
แกก็สิบอกอยู่หั้นแหล้ว
แต่แต่ว่าเป็นหยังเราบ่ตีเอาเนาะ
อืม
เราบ่ตีเนาะพูดพูดถึงแล้วหว่าเขียนใส่มือน่ะหว่า
อืม
จุก อาจารย์มีเงินอยู่เท่าใด
มีเงินอยู่สามพันห้า
3,500 แน่แม่นบ่ซั่นน่ะ
แม่น
อาจารย์มีเงินอยู่35,500เฮาคันไปตีเอาเลขอยู่มือมือบักจุกเขียนให้พู้นเนาะ
จ้ะ
เงิน3,500ที่บักจุกลักไปนี่เฮาเป็นหยังคือบ่เอามาสิซั่นดอก แต่ว่าก็ใครอยู่ดอกว่าผู้งูเหลือมซอยไว้อยู่
จ้ะโอ้
เกียบผู้งูเหลี่ยมบ่มา
จ้ะ
เนาะอาจารย์
จ้ะ
ว่าแล้วเลขอันนั้นเฮาเข้าบ่บัดนี้อาจารย์แปดอรหันต์เฮาเข้าบ่ครับ
แปดอรหันต์ส่วนมากคันแปดอรหันต์เข้าก็ตัวนี้ก็สิบ่เข้า
ครับผม
แปดอรหันต์หลุด
อืม ครับผม
แต่ว่าคันว่าบ่ออกหนึ่งหนึ่งก็สิเข้าอยู่
อ่ะ
อืม
แบบคันออกหนึ่งหนึ่งแบบบ่มีเยื่อใยเลยนะ
เออแบบตัดตัดขาด
ครับผม บ่มีเลขเป่าเนาะ
แม่น
บ่มีเยื่อใยเลยเนาะ
มีมีอยู่ก็ตัดออกคือว่าล่ะวะ
แม่น
ว่าแล้วก็ได้ เอ้าบัดนี้เฮาก็
เอาบ่ถามเลขหวะ
อ้าวถาม
เอ้าเลขบ่ทันบอกบ่อยู่นี่
ได้แล้วเด้
ยังบ่บอกลี
ยังยังอาจารย์ทาอยู่เอ้ยทาอยู่เด้ดูดิ
ว้ายเกียมันปิดกล้อง บ่
ทาอยู่ทาอยู่
ลืมข้าวดิเดี๋ยวนี้โอ้ย
จุก จุกแกบอกว่าขอแก้มือแหน่ว่าซั่นเนี่ย
ขอแก้มือจุกน่ะ
อ๋อ
แม่น
ขอแก้มือ
ครับ แก้มือหยังเพิ่นบอกถูกอยู่ที่เพิ่นมาลักเงิน3,500
แม่มันถึกแล้วนะเนาะ
วันนี้แกบอกว่าขอแก้มือแหน่ว่าซั่นยกนิ้วขึ้นนิ้วหนึ่งโลด
ค่ะ
ครับผม
อ่านิ้วหนึ่งแล้วก็ยกอีกห้าเลยบัดนี้
ยกอีกห้า
อ๋อ
แม่น
อ๋อ
บัดนี้015รถบ่ครับอาจารย์
บ่หนึ่งห้าซื่อๆนี่
หนึ่งหาซื่อๆแน่เนาะอาจารย์
15 ซื่อๆนี่
แม่นหนึ่งห้าห้า
หนึ่งหา
อุ้ย
หนึ่ง
ซื่อๆเลยเนาะค่ะ
เอาเขียนเขียนเขียนสั่นเดี๋ยวเด้อโชว์ FC จังหน่อยเพื่อสิได้เบิ่งเลขคันบุญพารวยสัมภาษณ์นี่กูคือนายแต่เนาะว่าซั่นเขาเจ้า
หนึ่งห้า
<laughs> เพื่อสิได้เบิ่งเลขว่าซั่นนะก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้องลางเทื่อก็สามสาร
อืม
มาอาจารย์
ทุกข์สุขดิบอาจารย์นำแน่
ได้แล้วค่ะมาวาง
อืม
เอาโซ่โซ่
นั่นล่ะ
ตำแหน่งเก่าอาจารย์ตำแหน่งเก่า
อ่า
อ๋อ
อ๋ออันนี้มานี่ก็ได้เอออย่างอาจารย์อ่า
อ่ะนี่เด้องวดนี้นะครับ เด้อเลขไอ้จุกวัดป่าอืมครับผม นี่คือเลขไอ้จุกนะครับ ผม
เห็นบ่อาจารย์
อืมอ๋อนี่ครับแคปจอไว้เด้องวดที่มากไงโชคหมันก็ให้ได้เฮ็ดได้สร้างน้ำอาจารย์อย่างหน่อยๆก็ได้กระเบื้องผู้ละแผ่นก็ยังไข่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะได้ผู้ละแผ่นสองแผ่นก็
อ่า
เออได้ผู้ละกล่องก็ยังดี
ยังดี จ้ะ
เนาะแต่ว่าพูดถึงว่า อ่า อยากให้ได้รายเดียวกันนั่นน่ะว่าแล้วก็ได้เนาะ
แม่นอยู่คันเราเขาคันเราเฮ็ดแล้วก็อยาก มันก็รายเดียว.